อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พอสกรสิทธิ์ลาวพันธ์วีรบุรุษนักผจญเพลิงที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ดับเพลิงไหม้ที่โรงงานย่านกิ่งแก้วเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับครอบครัว และคนไทยเป็นอย่างมาก พร้อมกับเสียงชื่นชมในความเสียสละของน้องพอสในครั้งนี้ และในวันนี้เราจะมาร่วมกันถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กับพงศพัฒน์หัวหน้ากลุ่มอาสากู้ภัยพร้อมเปิดใจคุณแม่ของน้องพอสหลังสูญเสียลูกชายเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราจะมาร่วมกันเชิดชูความเสียสละของวีรบุรุษนักผจญเพลิงคนนี้ น้องพอสกรสิทธิ์ลาวพันธ์
ขอต้อนรับนะคะแม่พึ่งแล้วก็คุณปองหัวหน้าอาสาสมัครกู้ภัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และขอต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณแม่คะขออนุญาตถามตอนนี้ยังทำใจเรื่องน้องพอชได้หรือยังอะคะ
ตอนนึกทีไรก็น้ำตายังคลออยู่
ค่ะ คือได้ยินว่าแม่สามารถร้องไห้ได้ทุกเมื่อเลย เมื่อคิดถึงน้องพอชถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ น้องพอชคืออายุ 19
ก็18ย่าง19ยังไม่ 19เต็ม
18ย่าง 19ค่ะ แล้วนิสัยส่วนตัวของน้องพอชเอง ปกติแล้วน้องเป็นคนยังไงคะคุณแม่
ก็เป็นเด็กร่าเริง
ค่ะ
ค่ะเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนพี่น้องเพื่อนฝูง
ค่ะ
คุณครูกับทุกคนนะคะที่เขาใกล้ชิดสนิทเงี้ย
ค่ะ แล้วคุณปองล่ะคะ เท่าที่ได้สัมผัสกับน้องพอช น้องเป็นคนยังไงบ้างคะ
น้องเป็นคนที่ อัธยาศัยดีนะครับมีน้ำใจกับทุกคนโดยเฉพาะอะไรที่
ค่ะ
เป็นประโยชน์กับคนส่วนรวม น้องมีความตั้งใจที่ อยากช่วยคนในทุกๆมิติที่เขาทำได้ นะครับ
ค่ะเห็น
เป็นคนที่ สำหรับผมผมว่าเขาเป็นเด็กที่น่ารัก
เห็นว่าความเสียสละของน้องพอสเองเนี่ยมันมีเหตุการณ์อยู่ครั้งหนึ่งที่แบบ น้องเองยอมที่จะเสียสละตัวเองที่จะไม่เรียนหนังสือ เพื่อให้พี่ชายเนี่ยได้มีโอกาสได้เรียนสูงๆอันนี้ที่เราทราบมาเรื่องนี้เรื่องจริงไหมคะคุณแม่
ก็จริงอะ
คุณแม่พอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
น้องพอสอ่ะเขา
รบกวนคุณแม่เสียงดังนิดนึง
น้องพอสเขาเรียนช้ากว่าเรียนทีหลังพี่เขาเนาะก็ เขาจะเรียนกศน ตอนหลังอะเพราะเหตุผลที่เขาไม่ได้เรียนตอนแรกเลยอะเขา ต้องดูแลพ่อเขาที่ป่วยอะค่ะ เพราะพ่อเขาป่วยก่อนตอนเขาเรียนมัธยมต้นนะคะ
ค่ะ คุณขออนุญาตถามได้ไหมคะว่าคุณพ่อป่วยเป็นอะไรอะคะ
เขาเป็นโรคปอดอะค่ะ
อ๋อ
เพราะตอนหนุ่มๆพ่อเขาก็ดูดบุหรี่เนาะ
ค่ะ
ก็จะมีปัญหาเรื่องปอด
ค่ะ
มันมีปัญหาตอนที่น้องพอสกำลังขึ้นมัธยม
ค่ะ
ก็เลยได้เรียนมั่งไม่ได้เรียนมั่งเพราะเขาต้องคอยดูแลพ่อเขาค่ะ
อืม น้องพอชมีพี่น้องกี่คนนะคะ
มี3 คนค่ะ
ก็คือมีพี่ชาย
มีพี่ชายกับพี่สาวค่ะ
พี่ชายพี่สาวแล้วก็น้องพอชเป็นลูกคนสุดท้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนที่ลูกมาบอกกับแม่พึ่งว่า โอเค น้องไม่เรียนละให้พี่เรียนตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ใจเราก็ยังอยากให้เขาได้เรียน
ค่ะ
แต่ ก็แล้วแต่ลูกอะลูกแต่ก็เลือกทางเลือกให้ลูกว่าให้เรียนกศน.ก็ได้
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ต้องได้เรียน
ค่ะ
จะช้าจะเร็วก็อยากทำงานไปด้วยเขาบอกแม่ว่าอยากทำงานด้วยเรียนไปด้วยเพราะว่าถ้าไปเรียนทางนั้นก็อาจจะไม่ทันเพื่อนแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะเรียนกศน.พาไปสมัครเรียนที่จันทร์นะคะ
อ๋อแต่ว่าน้องเรียนคือเรียนไปโรงเรียนปกติคือถึงม.3 ถูกต้องไหมคะ
เขาเรียนกศน.จบม.3 เพราะเขาเรียนมัธยมตอนแรกเรียนไม่จบ
ค่ะ
เพราะพ่อเขาป่วยเขาต้องดูแลพ่อใช่ไหม
ค่ะ
พอเรียนไม่ทันเพื่อนก็เป็นอันว่าต้อง drop ต้องหยุดเรียนอ่ะเพราะพ่อเขามาเสียแม่ก็เลยต้องมารับเขากลับไปอยู่ด้วยเนี่ย
อืม ค่ะซึ่งปกติอยู่กันที่จันทบุรีก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมคะ
ก็ แม่กลับไปอยู่จันทร์
ค่ะ
น้องพอสก็อยู่กับพ่อ
อืม
ตอนเรียนมัธยมเรียนประถมมัธยมเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอพ่อเขาเสียแม่ก็มารับเขาไปอยู่ด้วย
ก็ไปอยู่จันทร์กับคุณแม่
ค่ะไปอยู่จันทร์กับแม่
แล้วเห็นว่าน้องพอถึงช่วงอายุหนึ่งก็ขอคุณแม่มาอยู่กรุงเทพตอนอายุเท่าไหร่อะคะ
ใช่ค่ะ 17 18นะคะ17 ตั้ง 18 ก็ไม่นานเนี่ยค่ะ
ค่ะก็เมื่อไม่นาน ค่ะ น้องขอมาอยู่กรุงเทพเพราะอะไรอะคะตอนนั้นเขาบอกเหตุผลคุณแม่ยังไงบ้างอะคะ
ก็ เป็นห่วงปู่ย่า
อ๋อ
ค่ะเพราะเขายังมีปู่กับย่าด้วยไง
ค่ะ
เป็นห่วงก็ อยากกลับมาอยู่กับปู่กับย่าอยู่กับพี่ชายอีกคนนึง
อ๋อ
แล้วเขาก็เวียนไปเวียนมาไปไปมามา
ค่ะ
คือโดยนิสัยเขาจากที่ฟังจากคุณแม่เนี่ยเหมือนน้องจะเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยทุกๆคน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนมีภาวะความเป็นผู้นำสูงในขณะที่ไม่ใช่พี่คนโตด้วย
เป็นห่วงทุกคน
ถูกไหมคะ
ค่ะ เขาจะ